สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ เกมกดของเล่นกันนะครับผม วันนี้เราจะนำเสนอในเกมนะครับ Blue Bass เหรอนะครับผมไม่รู้ Blue อะไรเพื่ออย่าง Fishing นะครับผมก็เป็นเกมตกปลานั่นเองนะครับผมทำในปี 1997 นะครับของค่ายบันไดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเกมเป็นอย่างไรนะครับผมหลักๆคอนเซ็ปต์ก็คือเราพยายามจะไป location ตกปลานะครับ แล้วก็พยายามตกปลาให้ได้สำเร็จตามเป้าหมายที่เราพยายามทำเอาไว้นะครับผม โอเค ไปดูกล่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม ปึ๊บแกะออกมานะครับ เปิดมา ปึ๊บ นี่ครับผม ตัวกล่องก็เป็นอย่างนี้นะครับแล้วจะมีตัวคู่มือกับตัวเกมอยู่นะครับผมเราอนุญาตแกะตัว กล่องมาก่อนนะครับผมจะมี ตัวล็อกถ่านด้วยนะครับ กันถ่านเป็นเกลือนะครับ ใครไม่ได้เล่นเกมพวกนี้นานๆต้องเอาถ่านออกนะ ไม่งั้นจะเป็นเกลือนะครับผม วิธีการเล่นเกมคร่าวๆนะครับผมก็อ่านไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ ก็มั่วๆเอานะครับผม มีปุ่มซาวนะครับ มี cancel มี on off ซ้ายขวา cast นะครับผมตกปลาแล้วก็ วางเรือแล้วก็ reel ครับผมกับการคือเขาเรียกสาวเบ็ดใช่ไหม ทางสาวคันเบ็ดนะครับผม ก็นี่คือภาพ art ของมันนะครับผมมี location ต่างๆ ที่เราจะไปได้ นะครับผมมีขึ้นโซน่านะครับผม sound effect นะครับผม alarm นะครับ ประเภทของเหยื่อล่อนะครับ ประเภทปลาตัวเราจับปลาได้แล้วก็ระยะความตึงของสายเบ็ดนะครับผม โอเคครับ รายละเอียดอื่นๆที่ผมอ่านไม่ออกแล้ว โอเค game mode มีทั้งหมด 1F กับ 1C คือทัวร์นาเมนต์กับ free time นะครับผม 2F 2C เหมือนกันนะครับ น่าจะยากกว่าหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะครับผม แล้วก็ไปส่วนวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ เขาก็บอกให้เราเลือกเหยื่อนะครับผม เสร็จปุ๊บเราก็ไปเลือกนะครับผมการปานะครับปาให้ไกล ตกไปแล้วให้กดซ้ายขวาไว้อย่างนี้ครับผม อันนี้นะ cast key นะครับกดปุ่ม cast key cast key คือปุ่มนี้ใช่ไหม แล้วกดซ้ายขวาเอาไว้นะครับผม แล้วก็พยายามจะล่อปลามา ถ้าได้แล้วให้เราพยายาม สาวเบ็ดนะครับผมให้ได้นะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่ายากหรือเปล่านะ จากนั้นนะครับมันจะมีสัญลักษณ์นี้นะครับผมตามรูปนี้เนาะ ก็คือปลาจับได้แล้วให้กด cast นะครับผม จากนั้นก็พยายามสาวไอตัวของปลาได้ ถ้าเราพลาดก็จะเป็นรูปนี้นะครับผม ถ้าเราจับได้นะครับผมcancel กด cancel ได้นะถ้าเกิดไอตัวเบ็ดต่ำๆก็คือแบบมันลอยแล้วนะครับน่าจะประมาณนี้มั้ง แล้วก็ ตัวเกมมีทัวร์นาเมนต์มีอะไรก็ว่ากันไปนะผมว่าเกมมีค่อนข้างเกมลึกนะ มีหลายโหมด มีจับเวลาด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ประเภทของปลาที่น่าจะจับได้ตามเหยื่อแต่ละประเภทนะ จะเห็นว่าไออันเนี้ย นะครับผม ได้ topwater คือน้ำบรรลุเขาเรียกว่าอะไรนะ topwater เหรอ worm หนอนนะครับผม อะไรอ่านว่าอะไรนะ crack bite นะครับผม jig แล้วก็ spinner bait อะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าวิธีการจับจะไม่เหมือนกันปลาที่จะจับได้ก็ต่างกัน ดังนั้น เราอาจจะเล่นอันไหนเดี๋ยวว่าอีกทีแล้วกันครับ โอเค ที่เหลือก็เป็นคู่มืออื่นไม่มีอะไรนะครับผมอ่ะเราไปดูการเล่นเลยดีกว่านะครับผม มา ก็คือต้องเปิดก่อนใช่ไหมดึงออกฟึบ อันนี้ไม่รู้ต้องดึงออกมานะเดี๋ยวเราลองดูก่อนครับเปิดได้ไหมอ้าวติดแล้วนี่ นะครับผมโอเค1F 1C ใช่ไหม เราเล่นเป็น free time แล้วกันนะครับ โอเค แล้วนี่คืออะไรเลือก location การตกปลาที่ดีต้องมีฝนตกมาเราเลือกที่มีฝนตก เลือกสถานที่ลมแรงไหมนะครับผม ลมแรงแล้วกันตรงนี้ทำเลนี้ทำเลตรงไหนอีกดีมีโอเปลี่ยน location ได้ด้วยครับ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งดีกว่าใช้เหยื่อล่ออันนี้แล้วกันเนาะ อันนี้อะไรวะ อ๋อไม่รู้เหมือนกัน ช่างมันโอเค เขาบอกว่าให้เรากดปุ่มนี้แล้วก็ โยนไป ลมแรงครับผมมันก็เลยจ่อมตรงกลางๆแล้วไปทางขวานะครับ จากนั้นเราต้องกดปุ่มนี้ใช่ไหม หรือเปล่าอันนี้คืออะไรอ๋อนี่คือกดหดสั้นลงมา เหมือนลากสายครับผมอันนี้เราต้องกดยังไงให้มันจับปลาได้เนี่ย ทำไมจอยมันสั่น อย่างนี้ป่ะ เขาบอกให้กดแคสแล้วกดเลือกอะใช่ไหม หรือต้องกดอย่างนี้ ในจานจับปลาเนี่ยแหละเป็นศาสตร์ของเกมที่ลึกซึ้งนะครับ cancel โยนใหม่ดู จ่อม แล้วไงต่อ กดนี้ไหม ต้องปล่อยสายให้หย่อนเหรอไอ้ตรงเนี้ย จุ๋ม โอ้โยนไกลด้วย แล้วสายมันได้แค่นั้นน่ะหรือมันไม่ลึก จับได้แล้ว อะไรวะตืดตืดตืดคืออะไรอะ เมื่อกี้เหมือนเรากดยังไงวะ ให้มันกระพริบหรือเปล่า เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้เหมือนจับหลักอะไรสักอย่างได้ครับ ไปที่อื่นดีไหม เอาเปลี่ยนที่ได้เรื่อยๆครับ ไปที่นี่ดูก็ได้ ไม่รู้คืออะไร1 2 3เนี่ยก็ น่าจะเป็นประเภทปลาที่เราจะจับหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปไกลเลยครับ เพราะลมมันแรงไปทางซ้ายเยอะ เดี๋ยวต้องล่อปลาให้มันมาแล้วก็กดทีเดียว ไม่ใช่อ่ะไอ้ปุ่มนี้มันไม่ได้เลยเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับมันนิ่งมันจอมันไม่ไหวจริงต้องอันนี้แหละผมว่าต้องเป็นปุ่มขวานี่แหละ แต่จะกดคู่กับอะไรไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจ เนี่ยจับได้แล้วติดแล้วครับ เฮ้ยกดลงก่อนนี่สาวปลาสาวปลานี่เกรดมันขึ้นเองเราต้องกดตรงกลางสั่นด้วยนะสั่นแรงด้วยนะครับ โอเคเนี่ยฮะจับปลาได้แล้วครับอ๋อเนี่ยปล่อยเกรดก็ขึ้นฮะเราต้องพยายามเหนี่ยวไว้ให้มันไม่เยอะมากเกินไปนะครับ ปลากำลังขึ้นมาแล้วครับลากเข้ามาแล้วครับลากเข้ามาแล้ว ลากเข้ามาแล้ว มา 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 สั่นโหจับดูเดือดมากดูเดือดมากไอ้ที่สั่นได้เพราะว่าใช้ถ่านใช่ไหมผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คือตัวเกมมันมี2ส่วนนั่นเองก็คือส่วนที่เป็นถ่านกับส่วนที่เป็นไอตัวแบตกระดุมนะครับผมถ่านกระดุมถ่านก้อนกับถ่านกระดุมแล้วกันอย่างเงี้ยเนาะ จับได้ไหม ได้อะไร โอ้ได้ปลาตัวใหญ่ด้วย สุดยอด เย่แล้วสั่นแล้วไงต่อ ขนาด17ปอนด์นะครับผมเขียนไว้ข้างบนตรงนี้นะฮะ เยี่ยมยอดมากครับผมแล้วไงเราต้องทำอะไรต่อ บันทึกได้แค่นี้เหรอ อ้าว เริ่มเล่นใหม่เลยเหรอ อ๋อเข้าใจแล้วก็คือเกมมีแค่นี้แหละครับผมก็คือเราก็อันนี้เล่นแบบโหมดไอ้นี่นะ เอาใหม่กด reset ใหม่ถ้าตะกี้เล่นแบบ free time ไม่เล่นทัวร์นาเมนต์ ทัวร์นาเมนต์ก็คือแข่งจับปลานั่นเองครับผม อันนี้ปลานี้จับได้ดีฮะเบอร์3เหมือนเดิมมา อ๋อปลาสั้นไว้นิดนึง ไม่มีอ่ะปลามันไม่มาตกมันปลามันไม่มาใกล้ไอตัวของ เส้นแถบแถบดำเนี่ยครับผมเข้าใจว่าเส้นแถบดำมันคือเหมือน เป็นความไอ้นี่นะสายของเราครับ เนี่ยถ้าปลามันเข้ามาใกล้เราต้องกดจับเนี่ย เกือบติดแล้วตะกี้ ไม่ได้ปลาใหม่ อ๋อถ้าเราเนี่ยได้ไหม ได้แล้วจับได้แล้วจับได้แล้ว คือไม่รู้กดปุ่มขวาหรือปุ่มกลางครับแต่ว่าจับปลาได้แล้วครับมา ก็คือมันมีเวลา5นาทีครับผมเวลา real time ด้วยนะ เราจะจับปลาใน5นาทีชนะไหมครับผมนี่กำลังเยอะกับปลาอยู่ครับ มา สั่นรุนแรงมาก นี่เกมยุคก่อนมีระบบสั่นแล้วเนี่ย นะครับผม สุดยอดไปเลยนะครับ เสร็จโจรขึ้นแน่นอนจับมาจับจับเป็นจับ กลัวสายขาดมากเลยถ้าเราไม่ยื้อให้ดีๆครับผม จับได้แล้ว ไอตัวไหนเอ่ย โอ้ปลาตัวใหญ่ด้วย ฝีมือฝีมือ ครับจากอาร์ตตรงนี้มันน่าจะมีปลาหลายแบบนะ โอเคเราไปจับกันต่อดีกว่า ผมขอเปลี่ยนเหยื่อหน่อย นี่ใช้แบบนี้ เบอร์1มาโซนนี้แหละ อาจจะมีปลาหลายชนิดก็ได้ครับ ไม่ลึกอะ ปลาอยู่ลึกแต่ของเรามันลงไม่ลึกครับอ๋อผมเข้าใจหลักการแล้วไอ้ตัวเนี้ยแต่ละชนิดอะมันจะเป็นตัวบอกด้วยว่าเราลงลึกไปเนี่ยผมอยู่แค่นี้เอง งั้นผมต้องเปลี่ยนเหยื่อครับ อันเนี้ยลงได้ลึกกว่า มาเราดิจะลงได้ลึกขนาดไหน ไอ้เบอร์2อะลงลึกมากเพราะเป็นหนอนไง อันเนี้ยจะลงลึกไหม ไม่ลงลึกเท่าไหร่ครับผมตื้นฮะ เราแข่งทัวร์นาเมนต์น่าจะไปยอมสิเราต้องเปลี่ยนเหยื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ครับ นี่ลงลึกแล้วครับ มันเนี่ยมันกดแล้วมันไม่ติดบางทีมันก็ติดเนาะแล้วแต่หรือว่าปลามันไม่ได้กดว่าติดไม่ติด เราต้องดูสัญลักษณ์อะไรสักอย่างป่ะ ไหนลองโยนใหม่ จ๋อม ปาให้ไกลก่อนครับ อยากได้อีกตัวหนึ่งอะ การันตีว่าเราจะเข้ารอบอะไรเงี้ยครับ เราก็ไม่รู้นะมันมีการเข้ารอบไหม แต่ก็พูดไปก่อน นะครับ พยายามขยับสายให้มันเป็นสายไม่หย่อนถูกไหม ไม่เห็นมีปลาเลยตรงเนี้ย ก็มีนี่เดี๋ยวนะ ผมว่าไม่ได้กดปุ่มเดียว มันต้องกดหลายปุ่มรวมกันเนี่ย ไม่ได้อะ ทางนี้ไม่มีครับ จับไม่ได้ครับ ย้ายโซนดีกว่า เหลือนาทีเดียวแล้วจะจับได้ไหมเนี่ย ผมอยากได้อีกสักตัวหนึ่งอ่ะ ไม่รู้จับได้หรือเปล่า จับได้แล้ว เอ้ย หลุด มันต้องกดปุ่มไหนสักปุ่มหนึ่งแหละในการจับปลา ผมไม่รู้ว่ามันปุ่มไหนไง แต่บางทีมันก็ติดได้เฉยเลย คือมันก็กดทุกปุ่มแหละ สักปุ่มหนึ่งก็ติด หรือมันต้องให้มันแบบจ่อปลาเราก่อนแล้วกดขวา ได้ไหม สงสัยแบตเตอรี่อ่อนครับ ไม่ได้ฮะ จับไม่ได้อะ หาไม่เจอ คือมันเจอแล้วมันไม่ยอมตกติดมาให้เราอะ เซ็งเลย หมดเวลา ได้ 18 ปอนด์ปลา 1 ตัวน่าจะอย่างนั้นนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็จับแล้วมันหลุดเนาะนะก็จะน่าจะจับยากพอสมควรเกมนี้นะครับ อาศัยแบบต้องรอแบบปลามัน matching พอดีแล้วก็จับให้ได้อะไรเงี้ยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกมที่ออกแบบมาได้ล้ำสมัยนะสำหรับยุคนั้นผมว่าล้ำมากๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้าจะรีวิวอะไร ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ